สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงNAKARINนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหนูเป็นคนที่แบบสุภาพเรียบร้อยนะคะ พูดจาสุภาพนะ แล้วก็หนูกำลังจะขี้อยู่ หนูก็ขี้แบบสุภาพนะ เห็นปะเนี่ย หนูเป็นผู้หญิงที่สุภาพมากๆเลย พอดีหนูไปห้องน้ำไม่ทันแล้วหนูเจอโถส้วมตรงเนี้ย หนูเลยมาขี้ตรงนี้เลยค่ะ โอเค หนูก็ขี้เสร็จแล้วเนี่ย แล้วหนูก็พกสายยางที่ฉีดตูดไร้สายมาด้วยนะ เห็นปะเนี่ย สมัยเนี้ยใครๆก็พกสายยางที่ฉีดตูดบลูทูธนะ เห็นปะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวหนูจะล้างตูดนะ โอเค ล้างโถส้วมไปด้วยเลย นี่แน่ นี่แน่ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเลยเหี้ย โอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ผมเนี่ยค่อนข้างจะหายหน้าหายตาไปพอสมควรนะเกือบ1อาทิตย์2อาทิตย์เลยนะครับผม พอดีแบบช่วงนั้นผมยังไม่ค่อยจะมีไฟเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยจะมีลมทำคลิปเท่าไหร่นะ ผมก็ต้อง ขอโทษทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นห่วงด้วยนะ โอเคผมก็สำหรับคลิปวันนี้ครับก็จะเป็น รวมทริคเหมือนเคยนะครับผม ก็จะเป็นทริคแบบไหนนั้นก็ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเนี่ยก็จะได้มีกำลังใจขึ้นเยอะเรื่อยๆนั่นเอง โอเคสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับงั้นเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม โอเคผมก็สำหรับ trick ต่อมานะครับก็จะเป็น
กูวิ่งไปถึงก่อนให้มันชนก่อนใช่ไหม
trick ที่เราเนี่ยสามารถวิ่งทะลุ รถไฟได้นะครับผมซึ่งจะเป็นของโหมดโซนฟรีตานะครับผมโอเคครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะให้ทุกคนเนี่ยดูมุมมองนะครับว่ามุมมองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะโอเค
วิ่ง
เรามารับชมพร้อมกันเลยนะครับผมโอเค
บักไอ้สัส
ส่วนวิธีทำนะครับมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็แค่ให้เรากดพับหน้าจอนี่เห็นปะมุมมองมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เราก็จะสามารถวิ่งทะลุรถไฟได้นะครับผมโอเคครับผมส่วนวิธีทำนะผมก็จะทำให้ทุกคนดูนะว่ามันทำยังไงนะโอเควิธีทำนะครับก็แค่ให้เราเนี่ยกดวิ่งใช่ไหมครับแล้วก็กดพับหน้าจอครับแล้วก็รอเวลาประมาณ5วินะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปในเกมนะครับผมทีนี้เราก็จะสามารถวาร์ปมาตรงนี้ได้นะครับผมแต่ว่ามุมมองของเพื่อนเราเนี่ยมันจะวิ่งทะลุนะโอเคผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองทำด้านนี้ดูนะครับมันจะเป็นยังไงนะโอเคแล้วก็มารับชมกัน ปั๊บแล้วกดพับหน้าจอนะครับแล้วก็รอนะครับผม ปั๊บ ตอนนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับถ้าเราทำด้านนี้นะโอเคผมก็จะพาดูมุมมองของเพื่อนเรานะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคน้องผมก็ได้ทำการพับหน้าจอแล้วนะนี่เห็นปะมันก็จะสามารถวิ่งทะลุรถไฟได้นี่เห็นปะโคตรเจ๋งนะทีนี้เราเนี่ยสามารถเอาไปโม้เพื่อนๆได้นะครับว่าเราเนี่ยสามารถโปรเดินทะลุได้นะ
มันทะลุกำแพงได้ป่าวะ
ว่ะ มันทะลุกำแพงได้ปะลองทำดิทำได้ปะ
ทดลองนะ
มันวิ่งชนแล้วอะแต่ว่ามันไม่ทะลุเนี่ยมันไม่ทะลุ
เออว่ะ
งั้นเราเป็นว่าเราเนี่ยสามารถทะลุได้เฉพาะแค่รถไฟนะครับแต่ว่าสิ่งก่อสร้างอย่างอื่นเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันสามารถทะลุอย่างอื่นได้อีกหรือเปล่านะโอเคครับผมงั้นเราก็ไปรับชมทริคต่อไปกันแล้วครับผมทริคที่อยู่ด้านหน้าเรานี่แหละ โอเคผมก็สำหรับ trick ต่อมานะครับก็ให้เอาเพื่อนเราเนี่ยมาด้วยนะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะทำการ bug เข้าไปข้างในนี้นะครับโดยเพื่อนเราเนี่ยมาวิ่งชนเรานะครับแล้วก็กด airborne นะ
มันบังว่ะ
โอเคก็จะเป็นแบบนี้ครับทำไมมันรวดเร็วจังวะ
คือจังกูเซียนเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
พวกคือจางกุเซียน <laughs> เหมือนภาษาจีนคือจางกุเซียนจริงๆมันเป็นภาษาอีสานนะแต่ว่าเราแบบลองนึกแบบ เป็นภาษาจีนดูคือจางกุเซียน <laughs> ก็สำหรับ trick อันนี้ครับก็เอาไว้
มึงจะเล่นกับกูนี่แหละ
ทำเล่นๆแล้วกันนะครับไม่ว่าเราจะเต้นแล้วก็ให้มันโผล่หัวออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ส่งหัวใจแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้บักเล่นๆกันแล้วกันนะครับเวลาเราแบบจะจีบสาวแล้วก็ส่งหัวใจแบบนี้ก็ได้นะเห็นปะ นี่แล้วก็ฝั่งอีกตรงข้ามเขาก็ส่งหัวใจให้ผมเหมือนกันนี่เห็นปะคลิปนี้หนโตเลย แล้วก็อีกตรงนึงนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาชิดตรงมุมนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยจะสามารถทะลุไปข้างในได้นะโอ้ยดินดินดิน <laughs> โอเคครับเอาใหม่นะผมก็จะกด airboard ไปนะครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยกด airboard ไปนะโอเครอ cooldown เสร็จนะ ปั๊บ มันไม่เข้าอ่ะทุกคนโอเคเราลองมารอบนี้ฮึบ ทีนี้เราก็จะสามารถทะลุมาห้องซ่อมยิงได้นะครับผมก็สำหรับ trick อันนี้นะครับ trick bug ของเรานะครับก็ อันนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้เปล่านะ งั้นเราก็สามารถ มา bug เล่นก็ได้นะครับผมเวลาเราแบบลงแรงลงหัวร้อนอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็สามารถเอามา bug เล่นกับเพื่อนกับแฟนก็ได้ครับผมโอเคครับผมงั้นเราก็ไปรับชม trick ต่อไปกันเลยครับผม Let's go there โอเคครับผมก็สำหรับ trick อันที่3ของเราครับก็จะเป็นของ เมืองหอดูดาวนะครับ ผมชอบสับสนกับไอ้เมืองนั้นที่มันชื่อว่าอะไรวะ มันจะมี หอนาฬิกาแล้วก็ หอดูดาวนี่แหละผมชอบสับสนไอ้สองเมืองนี้มากเลยผมอยากให้GMเนี่ยเปลี่ยนชื่อมันมากนะสับสนไงไม่รู้ว่าเวลาผมจะลงเมืองนี้ใช่ไหมแล้วผมก็พูดกับเพื่อนว่าไอ้เพื่อนลงหอดูดาวเลยเพื่อนแล้วเพื่อนผมเนี่ยก็ลงตรงที่หอดูดาวนะครับจริงๆผมอยากจะลงตรงที่หอนาฬิกานั่นเองมันชอบสับสนแบบเนี้ยทุกคนเคยเป็นกันปะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าทุกคนอยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนเนี่ยก็ทุกคนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม โอเคงั้นเราก็ไปดูวิธีทำ trick ของไอ้ตรงแท่นกระโดดกันเลยครับผม โอเคครับผมก็ส่วนวิธีทำครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็แค่ให้เราเนี่ยกดแค่พับหน้าจอก็แค่นั้นเองนะครับผม หรือว่าเราเนี่ยจะทำแท่นกระโดดตรงอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะทำตรงนี้ให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่า มันน่าจะเป็นจุดซุ่มยิงที่ดีที่สุดแล้วนะที่ผมหามาได้นะครับผม โอเคผมก็จะให้น้องผมเนี่ยสาธิตให้ดูก่อนนะครับผม
เนี่ยเหรอ ยืนเฉยๆเนี่ยเหรอ
โอเคใช่ยืนเฉยๆอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ไอ้ตรงเขียวๆนี่ โอเคครับแล้วก็หลังจากนั้นครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกดพับหน้าจอนะครับผมแล้วก็รอ เวลาประมาณ5วินะ แล้วทีนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าเกมมานะครับผมแล้วก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดนั่งนะทีนี้เราก็จะสามารถซุ่มยิงศัตรูได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะลองบ้างนะครับว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องกดพับหน้าจอก่อนนะครับผมแล้วก็กดเข้าเกมนะครับผม ทีนี้เราก็จะสามารถมาซุ่มยิงศัตรูได้นะครับหรือว่าเราเนี่ยจะเอาไป ทำคลิป TikTok ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ทุกคนนะครับว่าทุกคนจะทำแบบไหนนะผมก็จะเอาไว้ซุ่มยิงแล้วกันนะครับแต่หลายคนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยพี่วิธีนี้มันโกงเกินไปไหม มันก็ไม่ได้โกงอะไรนะครับแต่ถ้าเรามีระเบิดเนี่ยเราก็สามารถปาระเบิด ไอ้ตรงอันนี้ก็ได้นะครับแท่นกระโดดนี่แหละเราเนี่ยสามารถปาระเบิดแล้วก็ศัตรูเนี่ยก็จะสามารถตายได้นะครับผมเราเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าศัตรูเนี่ยจะมาดักเราได้นะ โอเคผมงั้นเราก็ไปรับชมทริคสุดท้ายกันเลยครับผม Let's go โอเคผมก็สอนวิธีสุดท้ายของเราครับก็ทุกคนเนี่ยไปหารถจี๊ปมานะครับผม
รถข้างบนก็มีกูจะเสียเวลาครับพี่อะไร
เออวะนี่ไงรถจี๊ปเนี่ย มันอยู่ข้างล่างแล้วไม่เราขี่ไปข้างบนแต่ว่ารถจี๊ปคันนี้มันอยู่ข้างบน ปั๊บแบบนี้แล้วก็ปั๊บ ฮึบ โอเคลงโอเคครับผมผมก็จะให้น้องผมเนี่ยไปอยู่ในนั้นก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวลงก่อน ก็ให้เพื่อนของเราเนี่ยมาอยู่ตรงด้านหน้าของเรานะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยดันเพื่อนนะครับผมแต่ถ้ามันดันไม่ได้ครับก็ดันใหม่ครับถอยหลังแล้วก็ดันใหม่นะครับ ไม่ได้ก็อีกก็ดันใหม่อีกครับผมดันใหม่ดันใหม่เสียงเนอร์นะ โอเคผมดูทรงก็น่าจะหลายดันนะโอเคผมขอตัดออกแล้วกัน ปั๊บเฮ้บเฮ้บ เอ้ยทะลุแล้วปะ เฮ้ยเย็ดเคทะลุแล้วนี่ทุกคน
นั่นแหละ
ทีนี้เราก็จะสามารถมาซ่อนศัตรูตรงนี้ได้นะครับผมแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปยิงศัตรูนะเนี่ยก็ทุกคนเนี่ยก็สามารถเดินออกมาได้เลยนะเห็นปะ
ฉันจะโดนด่าฉันเล่นมักพี่อะไร
ไม่ครับมันเป็นบั๊กเอาไว้ซ่อนตัวครับน้องโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองมั่งนะครับ ฮึบอ่ะ
ได้ทิกแล้ว
<laughs>